สวัสดีครับสวัสดีเพื่อน เอฟ ซี โชคดี ชาแนล นะครับวันนี้แอดก็มาตามนะครับคุณแม่ป่นนะครับ คนฝันแม่นนะครับ ได้ข่าวว่าคุณแม่ป่นฝันแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้ก็ตรงกับวันที่ยี่สิบแปดแล้วนะครับ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ เดี๋ยวนะครับตอนนี้แม่ป่นก็ยังสับสนกับตัวเลขเนาะอย่างเพราะว่าในฝันเขาก็มาบอก แต่ว่ายังไม่สามารถจับว่าเอ๊ะจะจะเป็นตัวไหนได้เพราะไม่ได้บอกเป็นตัวเลขตรงๆเดี๋ยวเราไปพบกับคุณแม่กันเลยนะครับคุณแม่สวัสดีจ้า นะครับตอนนี้ เอฟ ซี ก็ถามหาคุณแม่ตลอดเลยว่าเมื่อไหร่คุณแม่จะฝันนะครับวันนี้ก็ อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับ <laughs> เพื่อนบ้านเข้ามารอรอลุ้นเหมือนกันว่าคุณแม่คุณแม่ฝันได้เลขอะไรนะครับตอนนี้ก็ถือว่า เอฟ ซี หลายท่านก็รออยู่ไม่ว่าจะเป็นทางญี่ปุ่นก็ดีนะก็สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนด้วยนะครับ อ่าดูคุณแม่ครับคุณแม่เดี๋ยวเล่าความฝันนิดนึงนะครับว่าฝัน ฝันตั้งแต่วันที่เท่าไหร่แล้วฝัน เห็นอะไรบ้างตอนนี้ยังตีเป็นตัวเลขไม่ได้
อันเห็นน้ำไหลเขาว่า
จ้า
ให้บอกเลขตัดปัญหาไม่ถูกเขาว่าบอกสามครั้งแล้วน้ำไหลนะ
อ๋อคือเห็นน้ำไหลสามครั้งแล้ว
จ้าน้ำ
ในฝันเขาบอกว่าให้ขนาดนี้แล้วยังไม่รู้อีก
จ้าให้ขนาดนี้ก็เลยเขาว่าเอามือมามาชี้แต่มาชี้ตรงเลขศูนย์เห็นเลขศูนย์น้ำมันไหล
อ๋อ พอเห็นน้ำไหลน้ำก็หนึ่งไหม
แล้วก็เห็น จ้าเห็นศูนย์เขาให้เอามือมาชี้
อ่า
มาชี้ไอ้ตรงน้ำไหลแล้ว
อ๋อ
มันมีมีไอ้วงกลมเหมือนเลขศูนย์
อ๋อ
เขาให้เอามือมาชี้
ครับ
จ้า
ให้ชี้ดูว่านี่คือตัวเลข
จ้าว่า
อ๋อแต่เป็นเลขศูนย์
ดูไปมันวงกลมเหมือนเลขศูนย์แล้วเขาให้เอามือมาชี้
อ๋อ
มาชี้ตรงตรงวงกลมนั่นแหละแต่น้ำไหลเขาให้เอามือไปชี้
อืม แต่ไม่รู้ว่าเลขอะไรจะ
จ้าไม่รู้ว่าเลขอะไรตัดไม่ถูกจ้า
เป็น อ๋อ ก็คือแน่ๆมีศูนย์แหละแหละแต่ไม่รู้จะอะไร
จ้าไม่รู้เลยแต่ดูไปมีมีศูนย์ไอ้ไอ้ตาที่เขาให้ชี้
ชี้นิ้วชี้ อืม อืม
จ้าไม่นอนฝันตังเตามวดมาน้ำไหลตอนมวดมาก็เขาว่าน้ำไหลใส่หม้อ
อ๋อตอนงวดมาเลยอ๋อ อ๋อน้ำไหลใส่หม้อหนึ่ง
จ้าหม้อ
อ๋อ
จ้า แล้วก็ ว่าให้บอกเลขไม่บอกเลขอีกเขาว่าให้กินอ้อย
อืม ให้กินอ้อย
เอออ้อย
อ๋ออ้อยก็ออกมั้ง
ไม่รู้
<laughs>
<laughs> ตัดปัญหาไม่ถูกเลยไม่เห็นบอกเลข
อ๋อคือตีไม่ถูกนะเพื่อน เอฟ ซี เนาะคุณแม่ก็ยังตีไม่ถูก
จ้า
แต่คือแต่เขาเข้าในฝันเขามาย้ำแล้วว่าให้แล้วแต่ทำไมถึงตีไม่ถูก
จ้า จ้าให้แล้วให้ตีเอาไม่ยอมบอกตัวเลข
อืม อ๋อ
จ้าเขาว่าบอกแบบนี้แหละตัดปัญหาเอา
เออ อืมเหมือนงวดก่อนก็ไม่ให้เป็นตัวเลขแต่ทำให้ดูว่านี่คือเลขนะ
จ้า จ้าแต่นั้น
เออ
ตัดถูก
ตัดถูก
มันง่ายจ้าจ้า
โอ้แต่คุณแม่ถ้าคุณ เออ
มือเขาให้กำแบบนี้
เออกรรมแบบนี้
ชี้
อ๋อ
ชี้ไปไอ้ตรงน้ำไหลไอ้เหมือน
อ๋อชี้ตรงน้ำไหล
มีวงกลม
โอ้มีวงกลมอยู่วงกลมก็น่าจะศูนย์เนาะ
จ้า จ้า จ้า
อืม
จ้า
แต่ก็ยังมีเวลาอีกสองสามวันนะคุณแม่เนาะเผื่อจะย้ำอีกทีหนึ่ง
จ้ารอเดี๋ยวก็ยำเขายำมาอีกทีหนึ่งจ้า
อืม แต่ก็ถือว่าบอกแล้วแหละแต่ว่าเรายังตีเป็นตัวเลขไม่ได้
ตีไม่ไม่ได้เลยจ้าไม่รู้เลย
อืม แต่มีศูนย์แน่ๆเนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
น่าจะมีศูนย์นิ้วชี้เป็นหนึ่งไหมหนึ่งศูนย์
ไม่รู้สู้นะ หนึ่ง ศูนย์
หนึ่งศูนย์ เจ็ดศูนย์ไหม เออ
ชี้ไม่เอ่อตัดปัญหาไม่เป็นเลยจ้ะ
อ๋อตีเลขไม่เป็นเนาะตีไม่ถูกอืม
ตีไม่เป็นตีไม่ถูกจ้ะ
อืม
จ้ะ
แล้วที่เขาบอกอะไรว่างวดนี้มันเหมือนเลขมันต่ำใช่ไหมจะออกเลข
จ้าเขาว่า มวดนี้ยกบานชั้นเดียวเด้อตามเนื้อเขาว่าเขาว่าแบบนี้
อ๋อ เหมือนว่าเลขต่ำหรือว่าข้างล่างหรือเปล่า
ล่างล่างต่ำเขาว่า
อ๋ออย่างงวดที่แล้วคุณแม่ฝันว่าจะขึ้นไปบนบ้านเลขไปออกข้างบนเจ็ดเก้า
จ้าเจ็ดกาว่าเลขสูงบานบานสูงมากจ้าจ้า
อื มจ้า บ้านสูงมากอืม แต่งวดก่อนนู้นก็งวดที่ออกหนึ่งแปดเขาก็บอกคนมานอนข้างล่าง
คนมานอนทางล่าง
เออให้ล่างหนึ่งแปดตรงๆเลยเนาะ
จ้าจ้า คนนอนทางล่างบ้านเลขที่สิบแปด
อืม ครับ
อันนี้ตัดไม่ได้ตัดไม่เป็นเลยจ้าตีไม่ถูกจ้า
อืม ตีไม่ถูกเนาะ ตีไม่ถูกแต่แต่น่าจะมีศูนย์แหละคุณแม่เนาะเขาให้เอามือชี้ไปตรงเลขศูนย์ก่อน
จ้า จ้า จ้า
เออแต่มืออาจจะเป็นหนึ่งไหมนิ้วชี้เนี่ย
กำแบบนี้
เป็นใช่ไหมคุณแม่
กำแบบนี้
อ๋อไหนฮะ
กำแบบนี้
อ๋อกำมือแล้วให้ชี้ตรง
แล้วมาชี้ไอ้ตรงที่มีวงกลมศูนย์แล้วน้ำก็ไหล
อ๋อน้ำไหลมา
ไหลไหลทั่วมือ
อ๋อไหลทั่วมือแล้วชี้ไปตรงเลขศูนย์
ไหล จ้าตรงดูไปเหมือน
อ๋อ
จ้าจ้าชี้
อ๋อ
จ้า
ก็คุณแม่ก็ไม่รู้จะว่าตัวไหนเนาะ
จ้าถ้าเขาบอกรู้ถ้าเขาไม่บอกตีไม่เป็นเลยจ้า
อืม เออ ก็บางงวดก็เป็นปริศนาครับเพื่อน เอฟ ซี แต่บางงวดก็คือบอกเลขตรงๆนะ
จ้า จ้าบางมาบอก
อันนี้ก็ต้องอาศัยการตีความด้วย
จ้า
อืม
บอกคนให้ตีตีไม่เป็นจ้า
ตีไม่เป็นตีไม่ถูก
จ้าตีไม่ถูกจ้า
อืม
จ้าคนถูก
อ่าเพื่อนเอฟ ซี ก็ลองตีนะครับว่าจะเป็น หนึ่งศูนย์หรือเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดก็คล้ายกันเนาะ
จ้า
หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์แต่ว่าคุณแม่บอกว่าเลขน่าจะต่ำคนนี้
จ้า
แต่ที่แน่ๆน่าจะมีศูนย์นะคุณแม่เนาะเออเห็นวงกลมเป็นศูนย์เอานิ้วชี้ไปในน้ำน้ำก็หนึ่งไหมคุณแม่
จ้า จ้าจ้า
เออหนึ่ง เออน้ำหนึ่ง
จ้า
วงกลมศูนย์หนึ่งศูนย์หรือเปล่าคุณแม่ นิ้วชี้อีกหนึ่งโอ้
จ้าไม่รู้แล้วซื้อ เลยไม่รู้เรื่องซื้อหกศูนย์
ซื้อ ซื้อหกศูนย์เออ
ซื้อลอตเตอรี่
จ้า
หกศูนย์ แล้วก็เก้าเก้าสี่แปดซื้อลอตเตอรี่นะ
อ๋อ อ๋อ ซื้อซื้อไว้ก่อนเนาะไม่รู้ว่าตัวไหน
จ้าไม่รู้ตัวไหนื
อ ม
ตีไม่ออก
อ่า นะวันนี้ก็เป็นปริศนานะครับเพื่อน เอฟ ซีเนาะก็คุณแม่ก็ถือว่าฝันแล้ว
จ้า จ้า จ้า
เดี๋ยวบางทีอาจจะย้ำฝันอีกทีเนาะคุณแม่เนาะใกล้วัน
จ้าจ้าไกลวัน
ใกล้วันเดี๋ยวเราจะมาตามคุณแม่ต่อนะเพื่อน
จ้า จ้า
เอฟ ซี นะฮะก็งวดนี้ก็ศูนย์ก็เด่นมากเลยนะครับ
จ้า
อ่ะเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาตามคุณแม่อีกทีเนาะคุณแม่วันนี้ก็สวัสดีครับนะครับเพื่อน
จ้า สวัสดีจ้า
เอฟซี ก็ลองเก็บไปพิจารณานะครับ
จ้า
ว่ามีศูนย์น่าจะศูนย์แน่ๆแหละแอดว่าแต่ทีนี้ก็ไม่รู้ว่า ศูนย์อะไรนะครับเนี่ยเพื่อนบ้านก็มารอรอรอฟังว่าคุณแม่ฝันนะครับถือว่าคุณแม่ฝันแม่นมากแต่ทีนี้ ยังยังจับจับตัวเลขไม่ได้นะครับ
จับตัวเลขไม่ได้เลย
จ้า
จับมือ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวใกล้ๆวันแอดจะมาตามอีกทีนะครับเผื่อว่าคุณแม่ฝันย้ำฝันใหม่และจะเผื่อว่าจะฝันเห็นตัวเลขนะคุณแม่เนาะ
จ้า
จ้าเผื่อจะฝันเห็นตัวเลขเราก็จะค่อยมาย้ำกันอีกทีนะครับวันนี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
กาม